บทสาธยาย เรื่อง อุณหวลาหกทานุปการาธิสูตร ที่หนึ่ง ถึงห้าสิบ บทสรุปแห่งกลไกกรรม และความปรารถนาในอำนาจแห่งธรรมชาติ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรควลาหกสังยุต ในย่อหน้าที่ ห้าสี่ห้า ถึง ห้าสี่แปด เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาจะขอน้อมนำเอา อุณหวลาหกทานูปการาธิสูตร ซึ่งเป็นกลุ่มพระสูตรที่ สิบสามถึงห้าสิบสอง อันเป็นบทสรุปสุดท้ายแห่งวลาหกสังยุตมาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง ชื่อของพระสูตรนี้มาจากคำว่า อุณหะ ที่แปลว่า ความร้อน บวกกับคำว่า อาทิ ที่แปลว่า เป็นต้น และคำว่า ทานูปการะ คือการให้ทานเป็นเครื่องสนับสนุน ชื่อนี้จึงหมายถึง พระสูตรที่รวบยอดเรื่องราวของการให้ทาน เพื่อสนับสนุนความปรารถนาที่จะไปเกิดเป็นวลาหกะเทวดาประเภทต่างๆที่เหลือ ตั้งแต่เทวดาผู้บันดาลความร้อน เมฆ ลม ไปจนถึงฝน หัวใจของกลุ่มพระสูตรนี้คือการประทับตายืนยันถึงกลไกสี่ส่วนแห่งการเกิดในสุคติภูมิอันทรงฤทธิ์อย่างสมบูรณ์พร้อม เป็นการแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าอำนาจอันเป็นทิพย์ที่ปรารถนานั้นจะมีความหลากหลายและแตกต่างกันเพียงใด เครื่องยนต์ที่จะขับเคลื่อนจิตวิญญาณไปสู่จุดหมายนั้น ก็ยังคงประกอบด้วยองค์ประกอบสี่อย่างเช่นเดิม คือ สุจริตกรรม การได้ยิน ความปรารถนา และการให้ทานสนับสนุน ณ พระวิหารเชตวัน กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงธรรม เพื่อตอบคำถามของภิกษุที่ถามถึงเหตุปัจจัยในการไปเกิดเป็นวลาหกะเทวดาในชั้นต่างๆที่เหลือทั้งหมด โดยในพระไตรปิฎกนั้นได้ทำการรวบยอดคำสอนทั้งหมด แล้วแสดงรายละเอียดโดยยกกรณีของเป้าหมายสุดท้ายขึ้นมาเป็นตัวอย่าง นั่นคือเทวดาผู้บันดาลฝน หรือวสวลาหกะเทวดาว่า ดูกระภิกษุ บุคคลนั้นมีองค์ประกอบที่ทำงานประสานกันดังนี้ ประการแรก บุคคลนั้นมีพื้นฐานแห่งกรรม คือเป็นผู้ประพฤติสุจริตด้วยกาย ด้วยวาจา และด้วยใจ ประการต่อมา เขาได้รับอิทธิพลแห่งการได้ยิน คือได้สดับมาว่า พวกเทวดาที่เป็นวสวลาหกกะ มีอายุยืน มีวรรณะงาม มีความสุขมาก ประการที่สาม พลังของความปรารถนาที่เจาะจงก็ได้เกิดขึ้น คือเมื่อเขาได้ข้อมูลนั้นแล้ว จึงเกิดความปรารถนาขึ้นมาว่า โอ๋หนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาที่เป็นวสวลาหกกะเถิด และประการสุดท้ายอันเป็นการกระทำที่สนับสนุนความปรารถนานั้น คือเขาให้ข้าว ให้น้ำ ให้ผ้า ให้ยานพาหนะ ตลอดจนให้มาลา ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่พัก และประทีปโคมไฟ จากนั้นพระองค์ได้ทรงสรุปว่า ดูกระภิกษุ ข้อนี้แล คือเหตุ และคือปัจจัย ที่ทำให้บุคคลนั้นเมื่อตายไป เข้าถึงความเป็นสหายของพวกวสวลาหกะเทวดา และหลักการเดียวกันนี้ก็ย่อมใช้ได้กับวลาหกะเทวดาประเภทอื่นๆทั้งหมดเช่นกัน หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง ความปรารถนาที่หลากหลาย คือภาพสะท้อนของอุปทานที่แตกต่าง นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด การที่มีบุคคลปรารถนาจะบันดาลความร้อน บางคนปรารถนาจะบันดาลลม บางคนปรารถนาจะบันดาลฝน คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนของอุปทาน หรือความยึดมั่นที่แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล จิตของคนเรานั้นมีความชื่นชอบ ความประทับใจ หรือความผูกพันกับสิ่งต่างๆไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะชื่นชอบความเย็น บางคนอาจจะประทับใจในพลังของสายลม บางคนอาจจะรู้สึกว่าสายฝนคือความชุ่มชื่นอันเป็นสุข ความชื่นชอบที่สั่งสมมาข้ามภพข้ามชาติเหล่านี้ เมื่อประกอบด้วยกำลังบุญและการตั้งปณิธาน ก็จะก่อรูปกลายเป็นภพชาติที่สอดคล้องกับอุปทานของตน บทเรียนนี้จึงสอนให้เรามันสำรวจจิตใจของตนเอง ว่ากำลังยึดมั่นหรือผูกพันกับสิ่งใดเป็นพิเศษ เพราะสิ่งนั้นอาจจะกลายเป็นพิมพ์เขียวแห่งภพชาติต่อไปของเราได้ สอง อำนาจบันดาลโลกยังสู้อำนาจแห่งการปล่อยวางไม่ได้ แม้ว่าการมีอำนาจบันดาลลมฟ้าอากาศจะดูเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และน่าเกรงขาม แต่ในสายตาของพระอริยเจ้าแล้ว อำนาจเหล่านั้นก็ยังคงเป็นโลกิยฤทธิ์ คือฤทธิ์ที่ยังข้องอยู่กับโลก และยังไม่สามารถดับทุกข์ได้ ไม่ว่าเทวดาตนนั้นจะบันดาลฝนให้ตกหนักเพียงใด ก็ไม่สามารถชะล้างกิเลสในใจตนได้ ไม่ว่าจะบันดาลลมให้พัดแรงเพียงใด ก็ไม่สามารถพัดพาความทุกข์ให้ออกไปจากสังสารวัฏได้ ดังนั้นอำนาจที่ประเสริฐยิ่งกว่า คืออำนาจที่เกิดจากปัญญาที่สามารถปล่อยวางความยึดมั่นในขันธ์ห้า การปล่อยวางอุปทานในตัวตน และโลกคืออำนาจที่แท้จริง ที่จะนำไปสู่อิสรภาพและความสงบสุข ที่วลาหกะเทวดาผู้ทรงฤทธิ์เหล่านั้นไม่เคยได้สัมผัส สาม การสิ้นสุดของวลาหกสังยุตคือการชี้ทางออกจากอำนาจแห่งธรรมชาติ เรื่องราวทั้งหมดนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความปรารถนาของมนุษย์ที่อยากจะมีอำนาจควบคุมธรรมชาติ แต่พุทธประสงค์ที่แท้จริงคือการสอนให้เราเข้าใจธรรมชาติและอยู่เหนือธรรมชาติ การเข้าใจคือการเข้าใจกฎของธรรมชาติ ซึ่งก็คือกฎแห่งกรรมและกฎแห่งไตรลักษณ์ และการอยู่เหนือคือการพัฒนาจิตใจจนไม่หวั่นไหวและไม่ยินดียินร้ายไปกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเหล่านั้น ไม่ว่าจะร้อนหรือหนาว ลมจะพัดหรือฝนจะตก จิตของผู้ที่บรรลุธรรมแล้ว ย่อมสงบนิ่งและเป็นอิสระ อิสรภาพที่แท้จริงจึงไม่ใช่การเป็นผู้บันดาลลมฝน แต่เป็นการเป็นผู้ที่ไม่เปียกปอนด้วยฝนคือกิเลส และไม่หวั่นไหวด้วยลมคือโลกธรรมอีกต่อไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร